สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน สัปดาห์นี้ผมมาบันทึกเทปนะครับในช่วงของวันเสาร์เนื่องจากจะมีการ เปิดตัวโครงการ ฉันรักประเทศไทยหรือ I Love Thailand นะครับซึ่งในช่วงที่สองของรายการนี้และช่วงที่สาม ก็จะได้มีการพูดคุยนะครับแล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศในการเปิดตัวโครงการนี้ ซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่จะเสริมภาพลักษณ์ของประเทศพร้อมๆไปกับการที่จะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทุกคน นะครับได้ระดมกำลังกันในการแสดงออกนะครับถึงความรักประเทศความรักชาติเพื่อที่จะสร้างความสมัครสมานสามัคคีและก็ปลุกจิตสำนึกของคนไทยทุกคนนะครับในการที่จะช่วยกันทำสิ่งดีๆให้กับส่วนรวม โอกาสเดียวกันนี้เนี่ยครับก็เป็นช่วงที่จะมีการหยุดราชการในวันจันทร์ต่อเนื่องไปจนถึงวันสำคัญทางศาสนาสองวันในวันอังคารกับวันพุธนะครับก็คือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ซึ่งก็เป็นมติของคณะรัฐมนตรีซึ่งเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เพื่อให้เกิดวันหยุดยาวห้าวันนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เมื่อคืนวันศุกร์ผมก็สังเกตเห็นนะครับว่าการจราจรในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเส้นทางที่ออกสู่ต่างจังหวัดนี่ ก็ถือว่าติดขัดแน่นหนาพอสมควรก็แสดงให้เห็นนะครับว่าพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งก็คงได้ใช้โอกาสห้าวันหยุดนี้เป็นโอกาสที่จะได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็เที่ยวอยู่ในประเทศนะครับซึ่งก็หวังว่าทุกคนก็คงจะ ได้รับความสุขสนุกสนาน แต่ว่าในวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาสองวันนะครับรัฐบาลได้ประกาศห้ามขายเหล้าหรือห้ามขายแอลกอฮอล์นะครับคือในวันอังคารและวันพุธซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามมาตรการซึ่งคณะกรรมการ ที่ดูแลในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นได้นำเสนอมานะก็ขอความร่วมมือนะครับว่าทุกคนนั้นปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่เราจะได้หยุดแล้วก็ทบทวนในเรื่องของพฤติกรรมของตัวเราเองด้วยนะครับก็อยากจะบอกว่านะครับงดเหล้านะครับไม่เมาก็สามารถที่จะสนุกมีความสุขได้ในช่วงของวันหยุดยาวในช่วงนี้